สวัสดีครับอ้าวเสียงครึ่งหนึ่งก็แล้วกันยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงมานี ชูใจนะครับ วันนี้จะพูดเรื่อง <coughs> พี ร้อย สำหรับ ไอ ดี คนที่เพิ่งหัดเล่น พี ร้อย พี ร้อย มีความสำคัญยังไง ความสำคัญของการเล่น พี ร้อย มีตัว พี ร้อย ก็เวลาเราไปตีด่านธรรมดา มันก็จะได้รับของขวัญประมาณสองชิ้นสามชิ้นแล้วแต่มันจะเด้งนะครับกบลีโอนาร์ดสีเขียวๆอ่ะ มันก็จะกระเด้งมา ส่วน พี ร้อย หน้าตามันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้คือคนที่เล่นยุคแรกๆ ช่วงแรกๆที่เก็บตัวได้ง่ายๆ ก็จะเก็บจากตัวประมาณนี้สี่ดาวอุลตร้าห้าดาวอุลตร้าหกดาวอุลตร้านี่นะฮะจะเห็นว่า พี ร้อย พี ร้อย ดูตรงไหน ดูตรงนี้เห็นไหมครับ พี ร้อย พี ร้อย นี่นะดูตรงนี้นะ ทุกตัวพวกนี้ก็จะเป็น พี ร้อย ทั้งหมด พึ่งนี่ก็ พี ร้อย ส่วนเนี่ยทีม B พี ห้าร้อย เท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้สังเกตตรงนี้ให้สังเกตตรงนี้นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะเกิดอะไรขึ้นมันก็จะเกิด เกิดอะไรอ่ะเกิดอะไรก็ลองไปทำให้ดูทำให้ดูสักด่านหนึ่งแล้วกันก็คือสมมุติเราเล่นด่าน stage พิเศษสมมุติเราจะตีเนี่ยนะฮะเราจะตีด่านนี้ธารน้ำแข็งเลื่อนไหลด่านที่หกอย่างนี้ของขวัญที่เราจะได้มันก็จะได้รับจาก พี ร้อย มากกว่าคนที่ไม่มี พี ร้อย ซึ่งคนที่ไม่มี พี ร้อย ก็จะได้แค่ชิ้นเดียวส่วนคนที่มี พี ร้อย ก็จะได้หลายชิ้นนี่นะครับแล้วก็อย่าลืมอันเนี้ยมันเป็นธาตุน้ำเพราะฉะนั้นอย่าลืมฮะธาตุอะไรชนะธาตุน้ำครับธาตุอะไรชนะธาตุน้ำธาตุไม้เพราะฉะนั้นเราก็ไปหาธาตุไม้ไปตีนะฮะนี่ธาตุไม้นะครับกดไปเลยสามรอบจะตีให้ดูแล้วดูการเด้งของ พี ร้อย นี่คือประโยชน์ของ พี ร้อย ไม่ว่าเราจะไปตี stage จุติหรือจะตีด่านธรรมดานี่คือผลของมันนะครับพอชนะปุ๊บของขวัญก็จะกระเด้งบางครั้งก็ชิ้นหนึ่งบางครั้งก็สองชิ้นแล้วแต่ว่ามันจะกระเด้งกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะดูนะครับชนะแล้วปรับเด้งอันนี้หนึ่งสองสามเห็นไหมอ่านี่คือ พี ร้อย โบนัสลีโอนาร์ดมันก็จะกระเด้งของขวัญมาให้เราเป็นเราได้เพิ่มอีกสองเป็นสามชิ้นนะครับแล้วแต่บางครั้งบางครั้งก็เพิ่มอีกชิ้นหนึ่ง นะครับ ก็เป็นสองชิ้นอะไรประมาณนี้ นี่คือผลของการทำ P ร้อยนั่นเอง นะ ส่วนเวลาเราไปเล่น stage จุติ เดี๋ยวเราจะไปตี stage จุติให้ดู เวลาเราจะไปเก็บตัว stage จุติเพื่อจะทำการอัพตัวนะครับ อัพตัวหรือ อะไรก็แล้วแต่นะฮะ อ่านี่เห็นไหมเด้งสองชิ้น อ่าดูให้จบแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะพูดถึงเรื่องจุตินะครับ อันนี้พูดถึงเรื่อง stage พิเศษที่เรามาเก็บของ นะถ้าเราอยากได้ของขวัญหลายๆชิ้น เราจำเป็นที่จะต้องมี P ร้อยสักหนึ่งทีมนะครับ นะ อ่ะดูดูการกระเด้งดูการกระเด้งของขวัญ เปรึบ เปรึบ มาแล้วหนึ่ง สองอ่าเห็นไหมฮะได้มาอีกหนึ่งชิ้นฟรีๆอย่างนี้เป็นต้น โบนัสลีโอนาร์ดมาจาก P ร้อยนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับไปดู stage จุติ บางครั้งเราอยากได้ตัว นะครับลุงจะตีหมูให้ดู หมูเป็นธาตุไฟนะครับไม่ต้องคิดมากหมูเป็นธาตุไฟเราก็หาธาตุน้ำไปตี หาธาตุน้ำไปตี เซตทีมไว้ใครจะเซตแบบลุงก็ได้นะ ธาตุน้ำหนึ่งทีมไฟหนึ่งทีมไม้หนึ่งทีมแล้วก็ทีม B เป็น P ร้อยแบบนี้ก็ได้นะครับอ่ะ ก็ลองตีไปเลยสักสองสามรอบขนนกลุงก็ไม่ค่อยมีหรอกอ่ามาทำคลิปไปดูก็ ตีให้ดูสักสามรอบนี่นะครับใช้ขนนกรอบละ สิบสี่ นี่ ออกตัวไปเลยปุ๊บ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 อันนี้ตีแบบปกติ <coughs> เอาชนะแล้วเหรอ เดี๋ยวดู P ร้อยนะครับ ว่าจะกัดได้อะไรบ้างไหมได้มงได้หมูมาเพิ่มบ้างไหม เฟิบ ปั๊บ ปั๊บน่ะเห็นไหม โบนัสเลียวนัสเด้งมาเป็นหมูเป็นตัวจุตินะครับ นี่คือ ผลของ P ร้อยนั่นเองเราจะทำให้เราฟาร์มได้ง่าย นะฮะล่าตัวจุติได้ง่ายขึ้น อ่า ดูกันสักสามรอบ อันนี้รอบที่สอง ฟรึบ ฟรึบอ่าหมูมาอ้าวหมูมาสองตัวเป็นไงครับสุดยอด นี่คือผลของ P ร้อยเป็นไง มีความรู้สึกว่าเอออยากทำบ้างแล้วสิ มันได้ง่ายนะครับเวลามันเด้งมันเด้งมาอย่างนี้เลยนะฮะได้ทีเดียวสองตัวก็มี อ่าแล้วแต่อัตราการ drop ของ ซูเปอร์ลีโอนาร์ด นะ ของ P ร้อยนั่นแหละนะครับมัน drop มันเด้งให้เรานะครับ นี่ มันจะทำให้เราไม่เปลืองขนนกมากนะครับอ่า เฟรบมาแล้วได้ไหมอันนี้ไม่ได้ อ่าไม่ได้เห็นไหมแต่ก็มันก็เด้งนะแต่มันเด้งเป็นของสองดาวนะครับก็แบบนี้ นี่ก็คือของจุติแล้วก็ตัว stage พิเศษ เล่นให้ดูไปแล้วแล้วก็ลองมาดู stage หลัก สมมุติว่าน้องไปตีด่าน hard ด่าน hard เนี่ยสมมติน้องเก็บด่านสองอ่า น้องอยากได้ไอ้สีเหลืองที่เอาไว้พัฒนาศักยภาพ ด่านสองลูกตีไปแล้วอ่ะ ลองดูด่านสี่ด่านสี่ก็จะมีสีเหลือง สีฟ้าสีแดง อ่ะส่วนใหญ่ลุงอยากเก็บแต่สีเหลืองเพราะว่ามันเอาไปเพิ่มความแม่นยำทักษะได้นะครับ นะครับ เราก็ตีไปเลยนะครับสมมุติเราจะตีสักสองรอบนะฮะ เราตีให้ดูก่อนนะ ได้ไม่ได้ก็แต่ว่าเราตีสองรอบไม่ได้นะครับด่านด่าน hard จะตีได้แค่ ด่านละครั้งวันละหกด่านเท่านั้น นะครับ ด่านละครั้งวันละหกด่านเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราก็ตีไปเลยตีไปเลยตีไปเลยอ่าไม่อยากให้ช้านะครับก็ พัด ให้น้องมันจะได้จบไวๆพัดไปแล้วนะครับ เพิ่ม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 ถึงป้อมเรียบร้อยอมตะไม่ต้องกด อ่ะอันนี้ด่านที่สี่ของด่าน hard ด่านปกตินะครับ ก็ ดูของขวัญที่กระเด้งออกมา ถ้าใครไม่มี P ร้อยจะได้ชิ้นเดียว แต่ถ้ามี P ร้อยน่าจะได้สองชิ้นนะดูนะ หนึ่ง เอ้าไม่เด้งอันนี้ไม่เด้งถือว่าไม่เด้งนะครับสองสี่แล้วต่อไปห้าห้านะก็น่าจะมีสีเหลือง อ่าดูกันอีกรอบ มันแล้วแต่จังหวะการกระเด้งด้วยนะครับบางทีมันก็ไม่เด้งก็มี แต่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะกระเด้งของขวัญให้ สองชิ้น อย่างน้อยนะครับบางทีก็สามชิ้น แต่อย่างเมื่อกี้นี่คือ มันไม่มา อ่าก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือมันไม่มา อ่าเดี๋ยวดูด่านนี้ อันนี้ด่านห้า ด่านห้าเปริบเปริบ อ่าด่านห้าก็ไม่เด้งเดี๋ยวจะต้องทำให้เห็น ว่ามันเด้งนะครับ มันไม่ยอมเด้งนะ เดี๋ยวจะต้องทำให้เห็น ต่อไปที่ด่านเจ็ด ด่านที่เจ็ดครับอันนี้ ไปกันเลย นี่ฮะ ชนะ กดรับของขวัญ หนึ่งสองอ่ามันจะอย่างนี้พอกระเด้งพวกมันจะขึ้นว่าโบนัสลีโอนาร์แบบนี้นี่ก็คือ ผลของ P ร้อยนั่นเอง นะครับอืมชัดเจนนะครับอ่าชัดเจนนะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้ ถือว่าเป็นประโยชน์นะ คิดว่าคงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับผู้เล่นที่เพิ่งรู้ อ่า เน้นนะครับ ผู้เล่นที่เพิ่งรู้ ส่วนคนที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ไปสอนเพื่อนๆกันด้วย เออ เอ้ย เองต้องทำ พี ร้อยนะ ไม่งั้นเองจะฟาร์มของช้า นะ อันนี้เน้น เราสอนกันเกี่ยวกับสายฟรีเป็นหลัก เพราะว่าสายเติมเนี่ยเขาไม่ค่อยอะไรกับพวก พี ร้อยเท่าไหร่นะครับ เพราะเขา เติมอย่างเดียวไงนะ ลุงก็จะย้ำแบบนี้ทุกคลิปนะครับ สายฟรีกับสายเติม มันคุยกันยากนะครับ เพราะฉะนั้นช่องลุงเน้นสอนสายฟรีเป็นหลักนะจ๊ะ อ่า แล้วเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ ไปแล้วนี่เมื่อกี้กบเลียวนาร์ดเด้งมาเป็นไง เห็นไหมฮะ เออ ได้หมูมาเนี่ยสามตัวเลย เก็บง่ายนะ อ่า ลองไปทำกันดู ไปแล้วครับ ขอให้โชคดีเล่นเกม LINE Rangers มีความสุขทุกคน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ